สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปส่งท้ายที่เรากำลังจะปิดเทอมของปีการศึกษา 2567 นะคะทุกคนอันนี้คือเทอมหนึ่งนะคือเราจะสอบวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะก็จะมาทำคลิปนิดหน่อยละกันกลืบเก็บผมเข้าไปซึ่งเดี๋ยววันนี้แต่งหน้าให้ดูนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวใช้เป็น cushion ก่อนเลยพลอยใช้เป็น derra นะคะเบอร์01สำหรับผิวขาวเหลืองนะคะทุกคนตัวนี้จะช่วยปกปิดยาวนาน18ชั่วโมงเลยนะอันนี้เขาเขียนไว้ข้างซอง <laughs> อ่านเหมือนมีวิบเลยใช่ปะก็คือ18ชั่วโมงนะคะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็คนเป็นสิวใช้ได้มีกันแดดในตัวนะคะ SPF 25 PA 3บวกนะคะทุกคน cushion จะเป็นแบบนี้นะคะพอจะ warm ที่มือก่อนทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นคือพลอยชอบมากใช้มาหลายซองแล้วนะอันนี้ดูสภาพซองเดิมค่ะปาดลงไปเห็นไหมเนื้อ cushion จะเป็นแบบนี้ชอบตรงที่ใช้ดีเนียนกริบแล้วระหว่างวันอะคือไม่หยือไม่หยาเนี่ยพลอยชอบมากตบลงไปที่หน้าของเรานะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นปะเนี่ยคือมันเป็นงานผิวแบบนี้ไงมันเลยแบบชอบมากๆนะคะทุกคนแล้วซองนึงไม่แน่ใจอะราคาเท่าไหร่อะ59 49ประมาณนี้นะคะลองไปหาเดินดูเอานะพลอยก็ลืมอะปกติอะไรซื้อก็ซื้อคู่กับของหลายตัวก็จะจำราคาได้ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่คอนซีลเลอร์พลอยใช้เป็นของ LAGLADE นะคะทุกคนเบอร์ 0.5 เดี๋ยว 0.5 เบอร์นี้นะคะทุกคนผิวขาวเหลืองนะคะตัวนี้หาซื้อได้ที่เซเว่น79หรือ89เหมือนกันนะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่เนื้อบางเบาคือมันให้ finish ที่แบบมันไม่แคลกนะคะแล้วก็ไม่กองกันตรงบริเวณใต้ตาด้วยเนื้อคือบางเบาเกลี่ยง่ายชุ่มชื้นผิวสวยใต้ตา bright ปาดในปาดเดียวนะคะอุ้มน้ำได้หูอุ้มน้ำได้มากถึง 1,000 เท่าตัวเลยเหรอคือเพิ่งรู้ไงไม่เคยอ่านเลยนะทั้งที่ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยคือเห็นปะพันใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยอ่านเลยอะถึงแม้ว่าเนื้อเขาจะบางเบาแต่ว่าก็คือปกปิดได้ปกปิดดีทาลงไปบริเวณนี้ด้วยมันจะทำให้ทาไปตรงบริเวณนี้เลยไปเดยคืออะไรอะตรงเลยนะคะโอ๊ยพูดยิ่งพูดซ้ำยิ่งงงทาไปตรงบริเวณสันจมูกนะคะมันจะทำให้จมูกอะคือดูมีสันขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติ หาพับเกลี่ย นี่ เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเห็นปะเนี่ยคือมีสันจมูกแล้วยังไม่ได้ contour อะไรเลย เป็นยายคนสวยมาก เทคนิคการเกลี่ยคอนซีลเลอร์ไม่มีนะคะตบตามแถวๆเฉยๆคือ พลอยไม่ได้ใช้อายแชโดว์นะคะแต่ว่าพลอยใช้ blush ในการทาตาทุกคนมันไม่ได้แปลกเลยเพราะ blush on คือเราทาได้ทั้งตาแก้มอยู่แล้วนะคะทุกคนแต่บางยี่ห้อทาปากได้ด้วยนะ ก็จะทาลงไปอันนี้พลอยใช้เป็นของ 4U2 นะคะทุกคนเป็น blush on ดอกไม้ของ 4U2 คือน้องจะมีความแบบ คือพลอยรู้สึกว่ามัน 2 in 1 ตรงที่แบบว่าคือมันเหมือนพลอยไม่ได้ใช้สีเดียวทุกคนแต่ว่าพลอยใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์01นะคะมันจะให้ความรู้สึกแบบ เนี่ยมันมีความเล่นแสงมันประกายทองระยิบระยับแบบเนี้ยมันก็เลยรู้สึกครบมากๆคือมีแค่ตัวเดียวอะเราไม่ต้องใช้ blush on ที่มันเยอะสิ่งหรือว่าหลายตัวเลยมันรู้สึกเหมือนแบบเนี่ยมันไล่ระดับเรียบร้อยแล้วแค่นี้เลย ทาทั้งตาบนตาล่างนะคะ ทาเป็น dolly eye ได้ด้วย เห็นไหม คือแค่เนี้ยสาเหตุที่พลอยทั้งรักทั้งหลง packaging คือไม่ไหวแล้วนะคะแม่ จะวาด dolly eye โดยการใช้คิ้วฝุ่นนะคะทุกคน <laughs> คือเปิดประทุนรุ่นนี้นะคะ ไม่เหลือแล้วนะ อันนี้เพิ่งแตกไป เพิ่งแตกไปเมื่อวานด้วยเนี่ยมันตกนะคะ ลึบเราจะทาตรงบริเวณนี้นะคะทุกคน มันก็จะเพิ่มแบบมิติให้กับตาของเรานะคะ ตาก็จะดูโตขึ้น มันดูแบบดูมีอะไรอะอันนี้ เขียน dolly eye แบบนี้เห็นไหม ง่ายมาก ดูสองข้างค่ะ พลอยก็จะใช้สีเดิม ทาตรงบริเวณใต้ตาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้สีนี้นะ สีนี้ สีนี้ <laughs> ดูให้ดีๆ แล้วก็กรีดลงไป แบบนี้มันจะเป็นสีอมน้ำตาลแดงปะ เนี่ย แค่นี้คือ เนี่ย แค่นี้เลยค่ะ ได้ dolly eye แล้วเห็นไหม คือมันสะดุ้งมาก ก็เพราะอยากป้ายตัวนี้มากนะคะ เป็นบัตรโมจิของอะไรอะแป๊บนึงขออ่านก่อน เป็นของ Charmiss นะคะทุกคน เป็นเบอร์ 12 นี่ คือมันเป็นสีม่วงที่ขับผิวมากๆ เดี๋ยวทาให้ดู เห็นปะ เนี่ย คือมันเป็นม่วงแบบนี้ แล้วมันทามาแล้วมันดูน่ารัก แล้วก็ขับผิวสุดๆไปเลย เขามีพับแถมมาให้ด้วยนะ พับจิ๋วแบบนี้เลย แบบที่พลอยใช้อยู่นะคะทุกคน ดู กึ๊บ บอกแล้วว่าไม่ได้สอนแต่ง แต่ก็บอกรายละเอียดไปเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้ กึบกึบกึบ สวย สวยเลยแค่นี้ เก็บ dolly eye โดยการใช้ eye stick ของจีวาน่า เอ้ย เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว นึกว่าเรียกชื่อผิด นึกว่าลืม คือจีวาน่า <laughs> พัก เหมือนคนแบบตื่นเช้าแล้วสมองเบลอ ไม่จริง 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 วันนี้เป็นวันที่สดชื่นมากๆค่ะ พร้อมสอบสุดๆ นี่รีบการีบออก <laughs> อุ๊ย อันนี้เห็นปะ เฮ้ย ฉ่ำเกิน สะดุ้งมากแม่ โอ้โห มองอยู่ไกลๆคือ โทษนะพี่สาว ตานำทางปะเนี่ย ก็ถูกแล้ว ก็คนเราก็ต้องใช้ตามองเปล่ากว่าจะเห็นทางเดินอะ อายไลเนอร์ตัวเนี้ยพลอยใช้มานานมากแล้วนะคะ มันเป็นอายไลเนอร์ของ Baby Bright ใช้ดีหัวเล็กประมาณเท่านี้ เห็นไหม เท่านี้นะคะ 0.5 ปะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ หรือว่า 1 มิลวะ ไม่แน่ใจอะค่ะ เนี่ยพลอยใช้มานานมากแล้วนะทุกคน เขียนง่าย หัวเล็ก เขียนให้ดูเลย เนี่ย เป็นไง ว้าย ปรบมือ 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 เก่งมากเลยอะ แต่งไปแต่งมาก็จะเริ่มมีความละมุนขึ้นแล้วนะคะ ลิปของ Baby Emery นะคะ เป็นลิปออยล์ คือฉ่ำเกินแบบฉ่ำคูณ 10 ฉ่ำมากๆ เวลาทาคือถ่ายคลิปอะขึ้นกล้องที่สุด ดูค่ะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะ บำรุงดีมาก ทาแล้วปากชุ่มชื้นแบบมากๆ อ่ะ เบอร์ 05 นะคะ ดูดิ ว้าย สวยเหลือเกิน